สิ่งที่เราทั้งหลายต้องมีคือการเติบโตในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่วันนี้ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบห้า ในหัวข้อที่บอกว่า เติบโตขึ้นในความรัก เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าใครรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า การเติบโตเป็นในฝ่ายจิตวิญญาณนั้นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับทุกๆคน และการไม่เติบโตในความเชื่อหรือในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณจึงเป็นสิ่งที่ผิดปกติ และความบกพร่อง มีความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง ประการที่หนึ่งคือคนคนนั้น ยังไม่ได้เคยรับความรอด หรือยังไม่เคยรับความรอดนั่นเอง เขาจึงเติบโตไม่ได้ ส่วนประกอบ หนึ่งคือ ความดื้อรั้นและความบาปที่เกาะกุมอยู่ในชีวิตของคนคนนั้น เหมือนเมล็ดพืชที่หว่างไปตกในดินหนาม นะครับแม้ชีวิตที่ ไม่เติบโต เหมือนเมล็ดที่ตกลงไปในดินหนามเลยชีวิตเลยเติบโตไม่ได้ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ด นั่นเป็นคำสั่งห้ามให้เรา นั้น รักโลก สิ่งของในโลก หรือ รักโลกเกินไป โลกความคิดของยอห์นนั่นคือมีอยู่อะไรบ้างครับเรามาดูด้วยกัน หนึ่งก็คือตัณหาของเนื้อหนังหรือความต้องการของเนื้อหนัง นะครับ ความต้องการของร่างกาย จนกระทั่งละเลยเพิกเฉย และไม่ให้ความสำคัญต่อฝ่ายจิตวิญญาณ รักเนื้อหนังมากเกินไปจงมองข้ามความต้องการของฝ่ายจิตวิญญาณ รักเนื้อหนังมากเกินไปจงมองข้ามสิ่งที่ฝ่ายจิตวิญญาณต้องการ คริสเตียนที่รักโลกในความหมายนี้ก็คือคนที่ สนองความต้องการของเนื้อหนังมากกว่าความต้องการของฝ่ายจิตวิญญาณ สนองความต้องการของของเนื้อหนังมากกว่าฝ่ายจิตวิญญาณจนกระทั่งลืมความต้องการของฝ่ายจิตวิญญาณไป นี่คือคนที่รักโลกและรักเนื้อหนังของตัวเอง อย่างที่สองคือตัณหานะครับ ตัณหาของคำคำนี้คือหมายถึงความพึงพอใจหรือความสุข ผ่านทางการมองเห็นของตัวเอง มากกว่าการแสวงหาความอิ่มและสันติสุขฝ่ายจิตวิญญาณจากพระเจ้า หลายคนมองว่าสิ่งที่ตัวเองพอใจนั่นคือสำคัญมากกว่าสิ่งที่พระเจ้าต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย นี่คือตัณหานะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขณะเดียวกัน ชื่อเสียงและเกียรติยศ คือการแสวงหาเกียรติยศ ชื่อเสียงให้กับตัวเอง และอวดอ้างสรรพคุณของตัวเอง คนที่ทะนงในลาภยศให้ความสำคัญกับเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศ คริสเตียนแบบนี้คือพวกฟาริสี ไม่ต่างอะไรจากพวกฟาริสีเลยนะครับ เป็นพวกฟาริสีโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป เป็นพวกฟาริสีโดยที่ตัวเองยังไม่ทันคิด ตอนนี้เขาจะไม่ทำอะไรโดยบริสุทธิ์ใจครับ แต่เขาทำทุกอย่างที่เขามองเห็น และที่คนอื่นมองเห็นด้วย แต่ต้องการคำสรรเสริญยศยอ ยกย่องในชีวิตของเขานะครับ ต้องการชื่อเสียง คนที่รักโลกจะปัญหาจะมีปัญหาในการรักพระเจ้า คือรักพระเจ้าน้อยลง แต่รักตัณหารักชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองมากขึ้น หรือความรักของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่ในคนคนนั้นเลย แม้แต่เพียงนิดเดียว ยอห์นจึงตักเตือนให้เราทั้งหลายนะครับ รักโลกให้น้อยลงนะครับ โลกและสิ่งของของโลกเป็นสิ่งที่ไม่ให้เรารักโลกและสิ่งของของโลกน้อยลง กำลังขึ้น กำลังจะสูญโลกและทรัพย์สินของโลกกำลังจะสูญสิ้นไป แต่คนที่ประพฤติตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่ หมายถึงว่าวันหนึ่งทรัพย์สินของเราจะหายไป ทรัพย์สินของเราจะสูญไป แต่ความรักของพระเจ้าก็ยังทรงดำรงอยู่ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์แล้วเราจะตรวจสอบอย่างไรครับว่าตัวเองเติบโตเพียงพอหรือยัง หรือรักอะไรมากกว่ากัน มีอยู่สามอย่างง่ายๆครับ สามประการ หนึ่ง เราปฏิบัติพระเจ้าแค่ไหน เราเห็นความสำคัญในเรื่องราวของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เรื่องราวความรักและปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องที่อะไรครับ เป็นเรื่องที่ไปด้วยกันเสมอ หากว่าเรารักพระเจ้า เราก็จะปฏิบัติงานของพระเจ้า นั่นคือสาเหตุที่พระเยซูถามเปโตรว่า เจ้ารักเราหรือ หากว่าเรารักใครสักคน เราจะทำเพื่อเขาทุกอย่าง นะครับถ้าเรารัก พระเจ้าเราก็จะทำเพื่อพระเจ้าทุกๆอย่าง นะครับเราอุทิศตัวเพื่อพระเจ้าแค่ไหน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นคำถาม ความรักที่แสดงออกเป็นการกระทำนั่นเป็นคำหนึ่งที่การเสียสละและอุทิศตัว เราบอกเรารักพระเจ้าแต่เรากระทำและเราไม่ได้เสียสละเพื่อพระเจ้าและไม่ได้กระทำตัวในการอุทิศตนให้กับพระเจ้านั้น มันเป็นเพียงแค่คำโกหก นะครับการอุทิศตนเพื่อพระเจ้าคือ การตัวชี้วัดว่าเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการอุทิศตัวเพื่อพระเจ้า นะครับ การเสียสละเพื่อเห็นแก่พระนามของพระเจ้าและการเสียสละเพื่อเห็นแก่เรื่องราวของพระเจ้าเช่น กำลังเรี่ยวแรงทรัพย์สินเงินทองสติปัญญาความรู้ฝีมือหรือความสามารถ เกียรติยศชื่อเสียงความสะดวกสบายบางคนยอมเสียสละสิ่งเหล่านี้ นะครับเพื่อพระเจ้า บางคนยอมเสียสละเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองเพื่อพระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเยซูคริสต์จึงบอกเราว่าผู้ใดไม่ขัด ผู้ใดไม่ชังบิดามารดา จึงเป็นสาวกของเราไม่ได้ พระเยซูคริสต์จึงบอกอย่างนี้นะครับว่าผู้ใดไม่เกลียดบิดามารดาจึงเป็นสาวกของเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องรักพระเจ้ามากกว่า เสียสละเพื่อพระองค์นะครับ เราอดทนแค่ไหนครับเพื่อพระเจ้า นี่คือคำถามหนึ่งพระคัมภีร์พูดถึงคุณสมบัติประการหนึ่งคือความรัก ว่าความรักคือการอดทน เช่นเดียวกันครับหากว่าเรามีความรักเราก็จะมีความอดทน ความรักที่มีต่อพระเจ้าบางครั้งก็ต้องมีความอดทนเช่นกัน อดทนต่อความเจ็บปวดขณะที่เราต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อดทนต่อความเจ็บปวดขณะที่เรากำลังพัฒนาชีวิตของตัวเองในฝ่ายจิตวิญญาณ อดทนต่อ การตีสอนของพระเจ้าเมื่อเราทำผิด อดทนในสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นะครับให้เราเนี่ยเป็นคนที่ทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยด้วยความอดทน อดทนเมื่อพระเจ้าทรงทดสอบเรา นะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นี่คือคำถามและเป็นการวัดว่าเรารักพระเจ้าแค่ไหนพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ คำถามที่เราถามที่เราต้องถามตัวเอง ในวันนี้คือ เราเติบโตในความรักของพระเจ้ามากน้อยเพียงไร นะครับเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน นะครับคำถามที่ต้องถามในเรานี้ในตัวของเราคือเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เราเสียสละเพื่อพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน คำว่าที่บอกว่าเรารักพระเจ้าเรากระทำออกมาแบบไหน นะครับหรือเป็นเพียงแค่ลมพูดลมคำปากแค่นั้น เราจะตอบคำเดียวกันกับที่พระเยซูคริสต์ทรงตอบ เปโตรหรือเป็นคำเดียวกับที่เปโตรทรงตอบพระเยซูคริสต์หรือเปล่าว่า ถ้าพระเยซูคริสต์ถามเราว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบว่าเรารักพระองค์ไหม หากพระองค์ถามเราว่าเจ้ารักเราหรือเราจะตอบยังไงครับ เราจะตอบอย่างที่เปโตรตอบหรือเปล่า แต่ถ้าเราคิดเราจะตอบเหมือนอย่างที่เปโตรตอบเราก็ต้องเสียสละเพื่อพระองค์ เหมือนอย่างเปโตร นะครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงผู้ที่เมตตาต่อเรานะครับหากว่าเรารักพระเจ้า เราก็ต้องกระทำออกมาไม่ใช่เป็นสิ่งที่กองไว้ และเป็นเพียงแค่ลมปาก เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าอวยพรในชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาต่อเราเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราและเมตตาต่อเรา เราเป็นเพียงแค่คนเล็กน้อยบางครั้งเราเป็นคนที่หลงทางในทางของพระเจ้า หลงทางไปจากในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงความรักของข้าพระองค์ทั้งหลายที่บอกว่ารักพระองค์นั้นเป็นการกระทำออกมาเพื่อเป็นการที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า สรรเสริญโมทนาขอบพระคุณพระองค์ยกย่องพระนามของพระเจ้าเชื่อและวางใจในพระองค์ขอให้ชีวิตของเราเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ทานด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเราครับ คำว่ารักต้องมีการกระทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพระเจ้าอวยพรครับ